สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็อ้ายชายอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะอ้ายชายเพิ่นพามาทำบุญค่ะทุกคน พามาทำบุญนำแล้วก็มาเที่ยวนำค่ะ นะคะ อันนี้จะอยู่วัดเขาตะแบกนะคะเนาะ อืม เพิ่นมีแหล่งท่องเที่ยวหลายเด้อค่ะทุกคน จังหวัดชลบุรีนะคะ อืม อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะทุกคน วัดเขาตะแบกนะคะเนาะ นะคะ อ่า ข้างในเพิ่นนะคะ เพิ่นสิมีสะพานนะคะ เพิ่นสิมีทางย่างขึ้นไปนะคะทุกคน แล้วก็ไป อ่า สะพานกระจกเนาะค่ะเนาะ อืม นะคะ แล้วเราก็มาทำบุญนำค่ะ ก็เลยพาทุกคนนะคะ มาทำบุญไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน เออ ลำไยก็บ่ทันได้เคยมานะคะเนาะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะเนาะ เออ อ้ายชายก็เลยพามานะคะ คนมาหลายหลายค่ะทุกคน พู้นน่ะ เออ คนหลายเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นสิเข้าแถวนะคะ ซื้อ นะคะ อ่า เป็นโบนะไหมคะทุกคน ซื้อผ้านะคะ ซื้อผ้า แล้วก็เขียนชื่อลงในผ้าไหมคะทุกคน อืม แล้วก็เราก็ไปผูกโบ ไอ้ผูกผ้าน่ะไหมคะทุกคน อ่า ตามสะพานนะคะเนาะ แล้วก็ที่ต่างๆนะคะ บริเวณทางที่เราย่างขึ้นไปนะคะทุกคน อืม ก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวนำกันนำ แล้วก็มา อ่า ทำบุญร่วมกันนะคะทุกคน อืม คนหลายหลายค่ะ อ้ายชาย นะคะ อันนี้ นะคะ เพิ่นมีหม้องแลกเงินนำค่ะทุกคน เป็นริบบิ้นนะคะ คล้ายๆริบบิ้นใหญ่ๆนะคะทุกคน เราก็มาผูกนะคะ คนหลายค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อืม คนก็จะค่อนข้างหลาย เอ่อ ยังอยู่ในช่วงแบบว่าเทศกาลหยุด หยุดยาวนะคะทุกคน พู้นน่ะอ้ายชาย เราก็ได้เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ได้มาสองอันนะคะ ริบบิ้น อืม อันนี้ลำไยจะมาเขียนนะคะ เขียนชื่อนะคะเนาะ เออ เขียนชื่อของลำไยนะคะ กับของอ้ายชายค่ะทุกคน นะคะ วัดเพิ่นสิอยู่เทิงภูนะคะ เทิงภูเขาเลยค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวลำไยก็สิเขียนนะคะทุกคน เดี๋ยวสิเขียนชื่อ เขียนชื่อ นายสมชายนะคะทุกคน นายสมชายแจ่มใสนะคะทุกคน เออ กับนางสาวลำไยบุตรศรีนะคะทุกคน <laughs> เออ มาทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เออ ลมพัดเย็นสบายนะคะ คนก็มาหลายค่ะ พอเราเขียนชื่อแล้วแล้วนะคะ เราก็ อ่า เอาไปผูกนะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะทุกคน ใน ในโบเพิ่นก็สิมี อ่า คำอธิษฐานนะคะ เออ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่า มีโชคมีลาภจั่งซี้นะคะทุกคน คนก็มาเรื่อยๆเดะเนาะค่ะเนาะ นะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน อืม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ้ายเพิ่นก็มาซื้อนะคะ ดอกไม้นะคะ เอ่อ ดอกไม้บูชานะคะเนาะ ดอกไม้บูชา ธูปเทียนนะคะ มาทำบุญนำกันเด้อค่ะทุกคน นะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ อยู่เทิงเขาเนาะค่ะเนาะ คนนี่หลายคักค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงมุมนู้นก่อนเนาะค่ะเนาะ เออ ไป อ่า ไหว้นะคะ เพิ่นสิ ไอ้ เฮ็ดอิหยังกันล่ะ เพิ่นว่าไอ้ นี่ค่ะทุกคน เรามาบูชาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดพระพุทธรูปใหญ่ๆน่ะแหมค่ะ เออ มีเศียรเพิ่นนะคะทุกคนนี่ค่ะ ให้เรามาแปะทองนะคะ มีหัวใจ เออ มีเศียรนะคะทุกคนนี่ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยเด้อค่ะทุกคนนี่ หาโอกาสนี้ได้ยากเลยนะคะเนาะนี่ เออ นะคะ ต จะมีตรงส่วนหัวใจเพิ่น แล้วก็ตรงเศียรเพิ่นนะคะทุกคน นะคะ มีเศียร อ่า ตรงยอดนะคะ มีตรงยอดนำ แล้วก็ตรงครึ่งของเพิ่นน่ะแหมค่ะ เพิ่นให้ ให้ผู้คนนะคะเนาะ เอาทองมาปิดนะคะ ปิดทองนะคะ นะคะ องค์ใหญ่เลยเด้อค่ะทุกคน ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะเนาะ มาฝากทุกคนค่ะ วัดเขาตะแบกนะคะเนาะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ทุกคนนะคะ เวลาวันหยุดวันพักผ่อนนะคะ มาทำบุญเพิ่นก็นิยมมานะคะทุกคน อันนี้ก็ลำไยก็มาครั้งแรกคือกันค่ะทุกคนกับอ้ายชายนะคะเนาะ อธิษฐานเอาเด้อค่ะ อยากได้หยังเนาะค่ะเนาะ อือ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะทุกคน อืม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ อยู่ดีกินแซ่บนะคะทุกคน เงินทองไหลมาเทมานะคะเนาะ อืม สิ่งสำคัญก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแหละค่ะทุกคน เออ แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอย่างแบบมีความสุขนะคะ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะ อืม เงินทองมีใช้บ่ขาดมือนะคะทุกคน อันนี้ลำไยกำลังอ่านคำอธิษฐานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่นสิมีคำให้เราอ่านนะคะ อ้ายชายเป็นคนถ่ายค่ะทุกคน เราก็ได้มาบันทึกเรื่องราวเนาะค่ะเนาะ บันทึกเรื่องราว เออ การมาทำบุญนะคะ ลำไยก็ได้เก็บภาพนะคะ เป็นการบันทึกความทรงจำไว้ท่าเบิ่งค่ะทุกคน เออ ครั้งหนึ่งเราได้มาทำบุญเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ ลำไยก็อ่านตามนี่แหละค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เปลี่ยนกันนะ เป็นอ้ายชายนะคะทุกคนบัดนี้ อ้ายชายนะคะ เอ่อ ก็ขอให้อ้ายชายนะคะทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เออ ขอให้ขาเพิ่นย่างนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีวันดีคืนนะคะทุกคน อืม ตอนนี้เพิ่นก็ย่างไคแหน่แล้วเด้ค่ะ ย่างดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะสิพาเพิ่น เอ่อ ไปย่างนะคะ ย่างขึ้น เอ่อ เทิงเขานะคะ เออ ย่างอ้อมเทิงเขานะคะ เพื่อไปสะพานกระจกนะคะทุกคน จุดไฮไลท์นะคะของวัดนี้เนาะค่ะเนาะ อืมค่ะทุกคน เป็นอันเรียบร้อยนะคะทุกคน เราไหว้พระเรียบร้อยนะคะ เอ่อ ต่อไปเราก็มาปิดทองค่ะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวให้อ้ายชายปิดทองนะคะ เอ่อ องค์พระพุทธรูปนะคะ เพิ่นเฮ็ดใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนะคะ เพิ่นก็ให้มา มาปิดทองนะคะ เพิ่นกำลังสร้างนะคะ เพิ่นสร้างฐานแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม โอ้ย องค์พระใหญ่มากค่ะทุกคน อืม อ้ายชายเรา นี่ค่ะ ก็ลำไยติดนำนะคะทุกคน เปลี่ยนกันค่ะทุกคน <laughs> อืม ปิดทองนะคะ สวยเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ มาทำบุญนำกันเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตัวริบบิ้นตัวไอ้ผ้านะคะ เพิ่นก็เอามาผูกนะคะ ผูกเต็มเลยค่ะทุกคน ได้บุญหลายค่ะทุกคนมื้อนี้ <laughs> อิ่มอกอิ่มใจเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศียรของเพิ่นนะคะ อ่า อีก อีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน อ่อนซ้อนเนาะค่ะ เบิ่งพู้นน่ะ อืม ก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นเศียรตรงปลายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม ปลายสุดของเพิ่นเลยนะคะ นะคะ ปลายสุดของเพิ่นเลยนะคะทุกคน ต่อจากเศียรเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวใจเพิ่นค่ะทุกคนนี่ อืม ทุกคน อืม หัวใจเฮ็ดให้เราอายุยืนยาวเนาะค่ะ อืม โอ้ย ทุกคน อืม ติดรอบเลยค่ะลำไย <chuckles> เออ หัวใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ออนซอนเนาะค่ะทุกคน อืม อ้ายชาย ค่ะ บัดนี้ต่อไปนะคะ เราก็สิเดินทางนะคะทุกคน อ่า ไปจุดนะคะ ไปสะพานนะคะทุกคนนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นสะพานย่างไปไกลอยู่เดะค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นสะพานกระจกนะคะทุกคน อันนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคน เอ่อ นักท่องเที่ยวมาหลายเลยค่ะ ทั้งทะคนไทยต่างชาตินะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ออกเดินทางนะคะทุกคน เออ เพิ่นตกแต่งสวยงามเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน ลมพัดเย็นสบายเลยเนาะค่ะเนาะ เออ ชื่นใจเลยค่ะ บัดนี้เราก็สิได้ย่างเด้อค่ะ บาดนี้ย่าง เออ ไกลไกลพู้นล่ะค่ะทุกคน เราจะไปภูหน่วยนั้นเนาะค่ะเนาะ เออ ระยะทางไกลอยู่ค่ะ ย่างไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วย่างแล้วเราก็สิอ้อมขึ้นเทิงภูนะคะ เพื่อที่จะไปสะพานกระจกค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ อ้ายชายเพิ่น เอ้ย มักเลยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบสะพานนะคะ เบิ่งพู้นน่ะ อืม มีคนผูกโบเต็มเลยค่ะทุกคน เออ แสดงว่าคนนี่มาเยี่ยมเยียนนี่หลายแรงค่ะทุกคนเบิ่งแหน่ค่ะ เออ นะคะ ตรงสะพานนี่เต็มไปด้วยโบนะคะ นะคะ ตรงโบก็คือเขียนชื่อ เราเขียนชื่อไว้แล้วก็จะมีคำอธิษฐานนะคะ เออ ในชื่อของเรานั่นล่ะค่ะทุกคน เออ เราก็จะได้ตามคำขอคำอธิษฐานนะคะทุกคน พู้นค่ะ อืม ตรงสะพานนี่มีเบิดเลยค่ะ นะคะ คนมาผูกโบว์ผูกหยังเนาะค่ะ เต็มเลยค่ะ เออ มองไปนะคะ เออ หลากสีสันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆ เห็นวิวงามพร้อมเด้อค่ะ เออ วิวภูเขา วิวทิวทัศน์นะคะ นี่ค่ะ เราจะไปตรงต่อหน้านะคะทุกคน แล้วก็ทางพู้นที่เราเลี้ยวไปนะ อันนั้นน่ะ จะเป็นสะพานนะคะนะ เราสิขึ้นไปสูงๆหม้องพู้นล่ะค่ะทุกคน เออ เพิ่นเฮ็ดสะพานกระจกนะคะ อืม อ้ายชาย อ้ายชายก็ใจสู้เดะค่ะทุกคน อือ ก็พอดีล่ะพาอ้ายชายมาย่างเนาะค่ะ อืม ย่าง ออกกำลังกายไปนำนะคะ เพิ่นก็จะได้มีแรงฮึดสู้นะคะ เออ ให้อ้ายชายได้ย่าง เออ เป็นปกติเร็วๆเนาะค่ะทุกคน พาเพิ่นมาย่างนะคะ เออ แต่เพิ่นก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วค่ะทุกคนเนาะ เออ คนเป็นไอ้หลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดตีบนี่ โอ๊ย หายากเดะเนาะค่ะเนาะ ที่สิแบบว่าย่างได้ขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ อือ ก็ถือว่าเพิ่นเก่งคักอยู่ค่ะทุกคน อืม ไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ได้ ย่างไปได้นะคะ เออ ขึ้นภูขึ้นเขานะคะ เออ ตอนนั้นก็ไปฮอดน้ำตกน้ำหยังพู้นเดะค่ะทุกคน เออ <chuckles> เออ ลำไยพาไปเนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่นก็อยากไปนำนะคะ พากันย่างไปสองตายายเพิ่นนะคะ อืม ย่างไปนำชมวิวไปนำค่ะทุกคน พู้นน่ะ โอ้ วิวสวยค่ะ วิวภูเขานะคะ อากาศดีพร้อมค่ะทุกคน ลมพัดเนาะค่ะเนาะ หม้องนี้เป็นช่วงแบบเป็นจุดเปิดรับลมพอดีนะคะทุกคน ลมพัดนะคะ อืม มาย่างเล่นนำกันเนาะค่ะ มาย่างเอาบุญนำกันค่ะทุกคนนะคะ เออ อ้ายชายว่าพู้นเราสิย่างไปพู้นนะคะ เออ นะคะ สองตายายเพิ่นนะคะ เออ นี่ล่ะค่ะ ช่วงอายุส่ำหนึ่งนะคะเนาะ ช่วงอายุนี้เรามีแรงเที่ยวนะคะ เออ เราก็หาเที่ยวไปเนาะค่ะทุกคน เออ <chuckles> พู้นน่ะ สวยนะคะทุกคน เออ เรามีแรงเราก็หาเที่ยวไปนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆบันทึกเป็นความทรงจำของเราไว้พร้อมค่ะทุกคนนะคะ เออ เราเฮ็ดนี่ก็เพื่อนี่แหละ เออ ก็ดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ เออ ในส่วนของ YouTube นี่ เพิ่นแบบว่า เป็นความทรงจำนะคะของเรานะคะ เออ เฮ็ดให้เราได้บันทึกความทรงจำว่าเราเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะ เออ แต่ละมื้อแต่ละวัน เออ ช่วงนี้เรามาเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้นะคะ ก็ได้บันทึกภาพความทรงจำนะคะ เออ ที่เรามาเที่ยว หรือที่เรากินข้าวกินน้ำ เออ คันเรามีเวลาว่างเราก็เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะคะทุกคน อืม แบบเราเฮ็ดแบบมีความสุขเนาะค่ะเนาะ อืม มีความสุข อืม นี่ค่ะทุกคน โบก ไอ้ เพิ่นผูกโบเต็มนะคะ แล้วก็วิวด้านข้างนี่สวยสวยค่ะทุกคน อือ วิวงาม อากาศดี ลมพัดเย็นส่วยส่วยนะคะทุกคน อืม คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆค่ะทุกคน มาเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ ลมพัดสบายเลยค่ะ ย่างนะคะ พู้นน่ะ ต่อหน้าเรานะคะ ต้นไม้นะคะกำลังผลิใบเป็นสีเขียวอ่อนสวยนะคะทุกคน เออ ลำไยมักเด้อค่ะยามนี้เนาะ เออ ยามนี้ต้นไม้ต้นไรเพิ่นสิเป็นสีเขียวสวยนะคะ มองแล้วสบายตานะคะ นี่ค่ะ เราสิย่างไปนะคะ ด้านหน้าเรานะคะ เออ เราก็สิย่างอ้อมเขานะแหมค่ะทุกคน ย่างอ้อมเขาแล้วก็เพื่อสิขึ้นไปสะพานกระจกนะคะเนาะ นะคะ ต้นไม้ไผ่นะคะ ต้นไผ่ใบงามเนาะค่ะเนาะ เออ หน้านี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้พร้อมค่ะทุกคน เออ โอ้ ใบสีเขียวสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิเริ่มนะคะ อ่า เข้า ขึ้นเขาแล้วเด้อค่ะบาดทีนี้ โอ้ หม้องทางขึ้นเขาแฮ่งมีแต่อันนี้ค่ะทุกคน โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สิยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวต่อกันอีก อี พี หน้านะคะทุกคน เออ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ แล้วมีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ